ยังไงคุณใจ
ทีแรก
คุณให้เอสองป้าย
จริงอยากให้อะไร อยากให้ในใจ
ผมจะให้เสมอกัน
อยากให้เสมอ
แต่พอดี
คือเขาให้อะไรก็แล้วแต่ก็จะต้องเป็นออก
ก็เลยอย่างนี้ไปเลย มันสองอัน
จริง ๆ แล้ววิเคราะห์วิจารณ์เลยวิเคราะห์วิจารณ์เลย
เอางี้คือน้องน้องคนนี้
น้องน้อง
น้องศักดิ์
น้องศักดิ์นี่เขาจะร้องเหมือนมนต์สิทธิ์มาก แต่เขาผิดคำคำแรกอยู่เพราะเขาผิดตอนตอนเขาร้อง แล้วทีนี้เขาร้องเสียงเหมือนมนต์สิทธิ์ตอนที่เป็นมนต์สิทธิ์คำสร้อยแรกๆแต่คนนี้จะร้องเหมือนมนต์สิทธิ์ทุกวันนี้
เออเออ
อ๋อ
อันนี้มนต์สิทธิ์หนุ่ม
แรก
มนต์สิทธิ์แก่
อย่าถึงกับแก่เลย
อดีตปัจจุบัน
ผู้ใหญ่
มนต์สิทธิ์อดีตและมนต์สิทธิ์ปัจจุบัน
เออ
เราจึงไม่สามารถจะตัดสินได้
ครับ
มีสี่ป้ายยกสี่ป้ายเลย
ครับผม
อาตีซะว่าให้เสมอ
โอเค
ให้เสมอ พี่หอม
ค่ะ
เอาไงฮะ
คือถึงพี่มนต์สิทธิ์อะเวลาจะร้องแกจะเอื้อนเอื้อนเยอะก็จริงแต่ทุกทุกการเอื้อนของแกแกจะอยู่ในห้อง
อ่า
พี่ศักดิ์อาจจะยืดไปนิดเกินพี่มนต์สิทธิ์ส่วนพี่หมายวันนี้โอ้โหคล้ายเลยทีเดียว
ใช่ คล้ายนะ
เหมือนเลยค่ะเหมือนเลยค่ะ
คล้าย
คุ้มกับที่หิ้ววิทยุไป
เออ
แล้วก็ร้องในโอ่งคุ้มแล้วพี่อ่า
เออ เออ
ชื่นชอบเลยนะครับว่าการที่เป็นเอ่อคนขับเครนมันสะเทือนใช่ไหมฮะแล้วมีต้นทุนร้องเพลงในโอ่งฝึกในโอ่งมารวมกันแล้วเนี่ยพอดีเป๊ะเลยออกมานี่โอ้โหยอดเยี่ยมมากนะครับได้ทั้งลูกหวานลูกสั่นลูกเนื้อเสียง
ครับ ฮะ มากหลาย
ใช่ไหมยิ่งพูดใหญ่เลยพอได้แชมป์ปุ๊บยิ่งพูดใหญ่เลย
คุณใช่คนที่เป็นมนต์สิทธิ์สองไหมที่ไปนครสวรรค์
ใช่ไหมใช่ไหมรับงานหรือเปล่าเนี่ย
ที่ว่าไปรับงานมนต์สิทธิ์สองอ่ะตัดหน้าเขาอ่ะ
แมนแล้ว แมนแล้ว
โอ้ก๊อปปี้โชว์
ว่าแมนว่าแมนว่าแมน
ครับส่วนคุณศักดิ์เริ่มต้นก็พอจะคลับคล้ายคลับคลาบ้างแต่ว่าพอนานๆไปแล้วเป็นลูกทุ่งสายอื่นนะฮะ
ใช่ ไปสายอื่นแล้ว
ใช่ไหม
อ๋อ
ช่วงกุ้ง
กุ้งกุ้งสุธิราชพี่ก็บอกว่ากุ้งสุธิราช
ลองมาใหม่กุ้งสุทธิราช
อ่า
ลองมาว่าไงเจ๊ได้ฟังไหมเมื่อกี้เนี่ยเออ
ฟังค่ะ
เจ๊ล่ะ
พี่หลับแต่หูพี่ฟัง
เออเขาหลับตาฟังเว้ย
ฟังลึกๆ ข้างใน
เออเออเออ
เออ
คนหลาย
โอ้ยนี่ก็ตอบโทษเชิญ
เอ่อพี่ศักดิ์เนี่ยต้องมาในเงาเสียงอย่างที่หอมบอกเนาะ
เนอะ
ไม่คุณเอชัยยาก็คุณกุ้งสุธิราช ก็ตามบอกแล้วตอนแม้แต่ตอนพูดอะ
พูด
เออเหมือนคุณเอผสมกับคุณกุ้งรวมกันเลยแกเป็นคนเรียบร้อยมากเลยเนาะ
เรียบร้อยเขาเรียบร้อย
นะ
แล้วไม่ค่อยขยับเนื้อขยับตัวผิดกับตาหมายนะ ขยับตั้งแต่ตอนร้องแล้วตัวเอ๊ะเพลงก็ช้าเต้นทำไมวะ
ผมเนี่ยสันนิษฐานนะหมายนี่นะ ไปฝึกร้องเพลงในโอ่งหรือแม่จับไปขังในโอ่ง
ดิฉันว่าคุณหมายเนี่ยนะฮะ เหมือนยิ่งกว่าต้นฉบับอีกนะ
เออ
คุณน่ะเหมือนยิ่งกว่าคุณมนต์สิทธิ์อีกนะจะบอกให้ หรือคุณเป็นคุณมนต์สิทธิ์แล้วคุณปลอมตัวมา เหมือนมากเลยนะ
ก็เขาบอกแล้วเขาคือมนต์สิทธิ์สอง
นั่นน่ะสิ
ผมพยายามฟังม้วนเทปฟังแล้วฟังแล้วว่าจนกว่าว่ามันจะเหมือน
ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูด
ใครก็ได้ปิดไมค์เขาที ขยันจริง ๆ เลย ก็ไปก็ดูดิร้องเพลงเนี้ยสั่งนางอ่ะเขาเต้นแต่ต้นจนจบเลยนะ นี่จะร้องเพลงเร็วจะขนาดไหนกูอยากเห็นจริงๆเลยอ่ะ
ไอ้ร้องเพลงไม่กลัวห่วงเรื่องเครนเนี่ย มันจะแกว่งไปแกว่งมาปะ
กลับไปพรุ่งเนี้ย
ไม่มีไม่มีใครว่านิ่มเลยอะ
ไม่ต้องพูด
แต่ว่าคุณหมายเนี่ยเขาเรียกว่าสมราคาคุย
เออ
เอออันนี้สมราคาคุย เสียงคุณหมายเนี่ยนะเหมือนเหมือนเทปของพี่มนต์สิทธิ์จริง ๆ ซึ่งตอนเนี้ยพี่มนต์สิทธิ์ที่ร้องวันเนี้ยยังไม่เหมือนในเทปเขาเองเลยนะ
เออเออเออ
แต่พี่หมายเนี่ยสมแล้วที่แบบฟังจากเทปจริง ๆ นี่เหมือนมากเลย แล้วผมฟังนะเหมือนพี่ร้องอยู่ในโอ่งจริง ๆ นะ ด้วยแบบเสียงแบบกังวานมาก นั่นหมายความว่าถ้าเราแบบได้ฝึกบ่อยๆ ฝึกนานๆ ก็ทำให้เสียงเหมือนได้นะ ดูทำหน้าหมั่นไส้มากเลย
พี่ไก่ฮะ พี่ศักดิ์ถามว่าอีกนานไหมครับ
ใกล้แล้วพี่ศักดิ์
ยืนเป็นจ่าเฉยแล้วฮะ
คือพี่หมายเนี่ยตอนพูดเนี่ยเสียงยังไม่เหมือนพี่มนต์สิทธิ์นะจ่าเฉย เดี๋ยวช่วยไปอยู่ตรงสี่แยกนั่นหมายความว่าพี่หมายเนี่ยตอนพูดเสียงไม่เหมือนพี่มนต์สิทธิ์นะอันนี้ความเห็นผมนะ
เออเออ
หมายความว่าคุณฝึกฝนมานานมากจนเหมือนแต่พี่ศักดิ์อะเสียงเหมือนพี่มนต์สิทธิ์
ต้นเหมือน อ๋อ
เสียงพูดเหมือนนะ แต่พอร้องไม่เหมือนเพราะว่าอะไรอาจจะ
นี่ก็บอกพูดเหมือนเห็นเปล่า
อาจจะฝึกฝนน้อย อาจจะร้องเพลงไม่เก่งเพราะพี่ร้องเนี่ยเหมือนไม่มีแรงอย่างเงี้ย
เออ ผมว่าพี่สมศักดิ์เขาตื่นเต้น
ใช่ก
เออ็
เป็นไปได้อาจจะต้องฝึกฝนมากกว่านี้ครับ
เออ
ครับผมวันนี้พี่สมหมายชัยศรีก็นะฮะ
สมัยใจชี
อ๋อชัยสิทธิ์นะครับร้องเพราะว่ามีความมั่นใจพี่ศักดิ์เนี่ยร้องเพราะว่าไม่มั่นใจ
ครับ เออ
เมื่อสักครู่นี้มันได้ยินแต่คำแรกเลยพี่ร้องมาแล้วมันยังไม่มีลูกคอแต่มันมีเสียงสั่นออกมา
เหมอ
พี่มนต์สิทธิ์ก็เลยบอกว่าเหมือนกับตอนที่เขาขึ้นเวทีใหม่ๆ
เออ
มันก็เคยมันก็เลยตื่นเต้น
ตื่นเต้น
นั่นแหละวันนี้พี่ตื่นเต้นส่วนพี่หมายนะฮะถ้าไม่ใช่พี่ศักดิ์ผมว่าพี่รอดยากเหมือนกันวันนี้
ตื่นเต้น อ๋อ
นะฮะวันนี้โชคดีเจอพี่ศักดิ์ไง
เน่เน่ ถ้าไม่ใช่ศักดิ์หมายก็ใช่ว่าจะรอดง่ายๆนะยะ
รอรองวดหน้าแล้ว
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด นะครับผมวันนี้ก็เลยให้พี่หมายชนะ
ไม่ใช่ร้องเหมือนเดียว
เออ
พูดเก่งเหมือนมนต์สิทธิ์ด้วยเออ